กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกห้านะครับ หวยซองแม่นสุดยอดนะครับ หวยซองแม่นสุดยอดนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมบนนะครับ บนให้หลักเจ็ดนะครับ ข้อมูลบนนะครับ เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดนะครับ สายวิ่งสายลูดชอบเจ็ดงวดนี้จัดเลยนะครับ หนึ่ง สอง เจ็ด สาม หก เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด สาม หก เจ็ด นะครับ ข้อมูลล่างนะครับท่านผู้ชม ให้หลักห้านะครับ เด่นห้าวิ่งห้านะครับ ห้า สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า หก นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองแม่นสุดยอดนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ หนึ่งมีนาหกห้านี้นะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งมีนาหกห้านะครับ หวยซองฟ้าลิขิตนะครับ หวยซองฟ้าลิขิตนะครับ ข้อมูลบนนะครับให้หลักแปดนะครับท่านผู้ชม เด่นแปดวิ่งแปดนะครับ ชอบแปดงวดนี้จัดเลยนะครับ สามตัวให้มาหนึ่งชุดนะครับ เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ นะครับ สองตัวนะครับ แปด สาม แปด ศูนย์ แปด สาม แปด ศูนย์ นะครับ ล่างนะครับให้หลักสี่นะครับ เด่นสี่วิ่งสี่ลูดสี่นะครับ สี่ สาม สี่ เก้า สี่ สาม สี่ เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ฟ้าลิขิตนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกห้านะครับ หวยซองมั่นใจได้แน่นะครับ เกจิอาจารย์ ต่างปราบมือให้ถึงความแม่นยำนะครับ หวยซองมั่นใจได้แน่นะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ สามตัวให้มานะครับ แปด ห้า หก แปด ห้า หก แปด ห้า หก นะครับ สองตัวบนนะครับ ห้า สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า หก นะครับ ล่างนะครับให้หลักศูนย์นะครับ เด่นศูนย์วิ่งศูนย์นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ หวยซองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชมโชคดีมีโชค สวัสดีครับ